ช่องธูปดอกเดียวของเรากำลังเล่าถึงเทพชาคันนาใครงงย้อนกลับไปดูสองคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าใครดูแล้วก็ไปกันต่อเลยกลับมาที่เมืองไทยบ้างครับเท่าที่พยายามหาข้อมูลเรายังไม่มีรูปเคารพของท่านเป็นเรื่องเป็นราวในเมืองไทยหากใครจะขอพรต่างๆก็จะไปขอพรกับพระกฤษณะแทนจนตอนนี้เทพฮินดูในเมืองไทยเนี่ยเรียกได้ว่างานชุกครับประเด็นก็คือสังเกตไหมครับว่าทำไมเขาขอพรกันได้กันโครมโครมแต่ทำไมเราไม่เห็นได้ขนาดทำวิธีสารพัดที่เขาแนะนำกันก็ยังไม่เคยสมหวังจนพากันน้อยใจว่าหรือเราไม่ใช่ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจเป็นเพราะคิวยาวคนขอพรเหมือนเหมือนกันกว่าบุญเราจะถึงก็ไม่รู้เมื่อไหร่ผมจึงอยากแนะนำให้ลองขอพรพระชาคันนาทดูบ้างครับขอในสิ่งที่เป็นไปได้คิวท่านยังน้อยครับตั้งใจและศรัทธาขอท่านไม่ต้องบนไม่ต้องมีสิ่งตอบแทนแต่ถ้าอยากบูชาท่านจริงๆก็ขนมหวานแบบฮินดูนิดๆหน่อยๆครับเพราะบางความเชื่อเนี่ยมันมีการเรียกกันว่าท่านเนี่ยเป็นเทพแห่งการกินเป็นไงครับน่ารักไหมล่ะครับเอาล่ะทีนี้เรามาขอพรกันคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับขอให้มองที่ตาท่านท่านจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรนะครับพร้อมเรียกนามท่านซ้ำๆนะครับว่าโอมชาคันนาโอมชาคันนาโอมชาคันนากดหยุดคลิปครับแล้วขอพรครับ ใครได้พรสมหวังมาคอมเมนต์อัปเดตกันด้วยนะครับและถ้าใครอยากลองดูหรือคิดว่ามีบุญสัมพันธ์เห็นท่านแล้วถูกชะตาดูน่ารักก็ลองติดตามดูการเปิดไพ่ในไลฟ์ของผมดูนะครับหากช่องธูปดอกเดียวนี้ประสบความสำเร็จเราขออธิษฐานว่าจะพาผู้ที่ศรัทธาที่ได้รับพรจากท่านไปสักการะบูชาท่านที่ประเทศอินเดียหรือเราจะพยายามสร้างองค์เทวรูปเคารพของท่านเพื่อให้คนทั่วไปได้มาสักการะบูชาและเป็นการเผยแพร่บารมีของท่านในประเทศไทยต่อไปโอมชาคนาถครับ